สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับ สวัสดีญาติธรรมทุกท่าน นานแล้วอาจารย์ไม่ได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์สีผึ้งนะครับ คือมันเป็นของราคาไม่แพง แล้วก็มันเป็นของที่ช่วยให้ยอดขายดีขึ้นนะครับ การเงินคล่อง การงานดีที่สำคัญนะครับ ครอบครัวปรองดองนะครับ คือวันนี้อาจารย์มีเรื่องของ อ่า เอฟ ซี ท่านหนึ่ง น่ารักมาก น่ารักมากๆ อาจารย์บอกไว้เลยนะครับ คือ คือแกมาบ่นให้อาจารย์ฟัง คือแกมาเจอคลิปอาจารย์เนี่ย เพราะว่าเพื่อนน่ะแชร์นะครับ เพื่อนแชร์นะครับ เพื่อนเป็น เอฟ ซี อาจารย์นี่แหละ แล้วก็แชร์แชร์ แล้วแกก็ไปเห็น แกก็ไป แกก็เห็นเพื่อนน่ะ แชทถามดูดวงตอนไลฟ์สดตอนเที่ยงนะครับ แกก็ แกก็มาหาอาจารย์ที่บ้านวันเสาร์อาทิตย์ น่ารักมาก อยากเห็น อยากเห็นนะครับ คือแกเป็นคนต่างจังหวัดนะครับ ขออนุญาตไม่ ไม่ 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 ไม่เอ่ย detail เยอะนะครับ ไม่เอ่ย detail เยอะ คือเรื่องของเรื่องเนี่ย คือเรื่องของเรื่องเนี่ย คือแกเครียดกับสามี สามีเป็นคุณครูโรงเรียนมัธยมนะครับ กำลังต่อปริญญาโทอยู่ กำลังว่าทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยอะไรเงี้ย คือต่อเพื่ออาวุธวุฒิฐานะอะไรเงี้ย คือด้วยความเรียนต่อปริญญาโทก็มีสังคมที่ผิดเพี้ยนไปก็คือ อ่า ชอบโอ ชอบโชว์ ชอบอวดนะครับ ชอบใส่ทองเส้นโตๆใช้ iPhone ไม่รู้ใช้ทำแปะอะไร แม่งบ้านอยู่อ่างทองเนี่ย ขอขออนุญาตเอ่ยนะ คือไม่รู้มึงมีโชว์ใคร วันๆมึงสอนแต่เด็กนักเรียนมึงใช้ iPhone ใช้ MacBook ใช้นู่นใช้นี่ คือสังคมไฮโซ แล้วทุก ทุกวันศุกร์วันเสาร์ ทุกวันเสาร์ วันศุกร์เย็นวันศุกร์ กินเลี้ยง วันเสาร์ ปาร์ตี้ เป็นสังคมของคนเรียนปริญญาโท เฉพาะกลุ่มนี้นะ เฉพาะกลุ่มนี้นะ เฉพาะกลุ่มนี้ เขามาเรียนในกทมนะครับ เขามาเรียนกทมวันเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย เอฟ ซี เนี่ย ผู้หญิงคนนี้น่าสงสารมาก คือแกจะเลิกหลายครั้งแล้ว มีลูกกันหนึ่งคนนะครับ แต่ลูกนี่ดีดีนะครับ ลูกนี่ดีดีประเสริฐประเสริฐ ช่วยพ่อแม่จัดของ ช่วยช่วยช่วยแม่จัดของ ช่วยแม่เตรียมของก่อนไปโรงเรียน กลับมาก็แวะ คือผู้หญิงคนนี้เป็นคนขายไข่ไก่ แล้วก็ขายชุดชั้นในนะครับ แผงเดียวกันนะ แต่ยาวๆหน่อย ชุดชั้นในอีกโซนหนึ่ง ไข่ไก่อีกโซนหนึ่ง คือขายสองอย่าง คือลูกเนี่ยเลิกเรียนก็จะมาช่วยแม่ขายไข่ไก่นะครับ แล้วก็ตัวแม่เองเนี่ยก็จะขายชุดชั้นใน น่ารักมากนะครับ ช่วยกันทำมาหากินนะครับ คือ เอฟ ซี คนนี้คือเขาบ่น สามีนี่ปากร้าย ปากเอาปากหมาปากหมา พูดพูดตรงๆเลย ปากหมา ไม่ใช่ปากร้าย ปากหมา พูดจาไม่รักษาน้ำใจ คือค่อนแค้น คือดูทรงอะรู้เลย คงไปเจอผู้หญิงใหม่ อยู่ในสังคมใหม่ คือแรกๆหึงหวงนะ แต่พักหลังนี่เอออยากเลิกเหมือนกัน เริ่มเบื่อ อยากเลี้ยงลูกอยู่กันสองคน คือแค่เนี้ย คือสิ่งดีที่สุดในที่ผู้ชายคนนี้ให้มานะครับ คือลูก แม่งลูกโคตรประเสริฐเลยอะ ลูกดีมากอะ บวชเณรเนี่ยโอ้ยหล่องามขาวผ่อง สึกออกมานี่แบบโอ้ตั้งใจเรียนเกรดสี่ตลอด เอตลอด ลูกดีมากนะฮะ ลูกดีมาก ผัวห่วยห่วย เฮงซวยมาก แต่เลิกไม่ได้ เพราะแม่ผัวขอร้อง อย่าทิ้งมันนะลูก เอา <laughs> แกตายไปแล้วนะ แม่ผัวตายไปแล้วนะ คือตังหงิดจะเลิกดีไหม หรือจะตามคำแม่ผัว แม่เอ้ย แม่ผัวก็ดันมาฝากฝังกูไว้อีก โอ้ย อาจารย์คะ หนูทำไงดีคะ สีผึ้งเป็นตะกรุด เอาไปองค์หนึ่ง เล็กๆ สองพันกว่าบาท เอาไป แกก็ไม่ได้คิดอะไรหรอก แกก็ไม่เชื่อหรอกว่า สีผึ้งสองสามพันเนี่ยนะ จะช่วยให้ ผัวที่ปากหมาเนี่ย และไม่เคยช่วยงานบ้าน ไม่สนใจค่าใช้จ่ายของลูกที่เพิ่มขึ้นเนี่ย มันจะดีขึ้น วันหนึ่งนะครับ แกก็ไปไปรับ ไป ไปรับไข่จากฟาร์ม แกกลับมาช่วงบ่าย เพราะว่าต้องรีบไปเปิดตลาดนัดตอนเย็น ตลาดนัดมันมีสามโมงสามบ่ายสามวันเสาร์อาทิตย์บ่ายสาม ถ้าวันธรรมดาสี่โมงครึ่ง แกก็ลังยกยกไข่ไก่เนี่ยลงจากปิกอัพ แต่เผอิญว่าคือแกแกอวบแกอ้วนแกทำน้ำหนักเยอะ และแกก็กินเยอะ แกก็เดินก้าวพลาด ไข่ไก่ก็ล้มเพะลง แตกทั้ง คือแกก็ซ้อนประมาณแบบ ประมาณแบบห้าหกแผงอะซ้อนซ้อนซ้อนกันอะแล้วมันหนัก และแกรีบ ล้มเพะผัวเนี่ย นั่งเช็คอีเมลอยู่ข้างๆ เห็นเมีย อีท่าไหนไม่รู้ วิ่งเข้ามา หยิบไข่ไก่ออก เมียร้องไห้ ร้องไห้เพราะเจ็บนะ เพราะมันขามันพลิก เมียร้องไห้ ร้องร้องร้อง ยกไข่ไก่ออกจากเมีย เห็นเมียร้องไห้ น้ำตาซึมตาม แพ้น้ำตา เห็นเมียร้องไห้ น้ำตาซึม เฮ้ย คือเมียเนี่ยทำอาชีพที่สองอาชีพที่สามทำจนไม่รู้ยังไงล่ะ คือคงอาจารย์ว่าเขาคงคิดได้ อาจารย์ไม่รู้ว่าอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของของสีผึ้งหรือเปล่า อาจารย์ไม่รู้นะครับ พาเมียไปอาบพาเมียไปบอกเมียไปอาบน้ำเดี๋ยวเขายกเองยกเองยกเองเดินกระปกกระเปกพาเมียไปเปลี่ยนตัวไปล้างตัวเดี๋ยวต้องไปขายตลาดนัด ผัวไม่ทำงานผัวไม่ไม่ไม่เอาแล้วนะครับไม่ไม่ไม่เช็คเมลละอ่ะไปช่วยขับรถให้ขับรถให้ เชื่อไหมครับคือด้วยความเป็นเป็นผัวเนาะด้วยความเป็นคุณครูอ่ะแกเป็นราชการนะแล้วคนรู้จักกันทั้งตำบลนะเวลาไปขายตลาดนัดเนี่ย เอาคุณครูมาได้เลยค่ะ คุณครูและแกหล่อไงคุณครูแกขาวจั๊วไงขาวจั๊วผัวผัวหล่อขาวจั๊ว คุณครูคุณครูสักแผงนะคะคุณครูขอสองแผงค่ะเอาชิบหายผัวมาขายดี ผัวมาขายดีผัวแกหล่อผัวขี้เกียจน่ะมานะขายดีเมียเนี่ยเก็บตังค์เก็บตังค์เมียเนี่ยขายชุดชั้นใน ผัวเนี่ยขายไข่ไก่ ผัวขายไข่ไก่ดีกว่าเมียเมียเนี่ยเงียบกิ๊บนะครับแต่รายได้โดยรวมอ่ะโอ้ เหลือกลับบ้านนิดเดียว รุ่งเช้า เดี๋ยวไปเอาไข่ไก่เอง เดี๋ยวให้ไม่ต้องไปเดี๋ยวพี่ไป ไปขนไข่ไก่ที่ฟาร์ม แกทำอย่างเงี้ยแกหายอาจารย์ไปอยู่ประมาณเดือนกว่าๆนะ แกช็อก แกไลน์มาหาอาจารย์ เมียนะ อาจารย์หนูตกใจ เอ้าทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ มันเป็นอะไร ผัวหนูบอกกับหนูว่าไม่ไม่เรียนต่อปริญญาโทแล้วจะมาช่วยหนูค้าขาย หนูก็หนูก็ไม่เชื่อเขาหรอกค่ะอาจารย์หนูก็ไม่เชื่อเขาหรอกมันก็อาจจะแบบแค่ดูสนุกเฉยๆมีวันหนึ่ง หนูก็ คัดชุดชั้นในอยู่ลูกก็ไปนอนแล้ว เขาเดินมากอดหนูค่ะอาจารย์ และเขาบอกกับหนูว่า คิดถึงตอนเราเป็นแฟนกันใหม่ๆเลยเนาะ หนูนี่ขนลุกซู่เลย มึงมึงจริงหรือมึงพูดเล่นวะเนี่ย ช่วยเมียยกของช่วยเมียขายของเสาร์อาทิตย์นะครับไม่เคยปากร้ายไม่เคยว่า คือคืออาจารย์ไม่รู้ว่าเป็นอานุภาพของสีผึ้งหรือหรือตอนที่เมียล้มแล้วไข่ไก่แบบล้มแตกใส่แล้วก็กระเด็นใส่แก คือแล้วผัวสงสารอาจารย์อาจารย์ไม่ไม่รู้ว่าตรงนี้หรือหรือตรงไหนแต่อาจารย์จะบอกว่า เมียเนี่ย สิ่งที่เขาเห็นกับตาเลยเนี่ยคือผัวเขาเนี่ยกลับมารักครอบครัว เขาเขาบอกว่ามันอาจจะเป็นเพราะสีผึ้งแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยเขาคิดว่าพอเขาหลุดมาจากสังคมปริญญาโท สังคมคนไฮโซเนี่ย เขาก็กลับมาสู่ความเป็นรากเหง้าของตัวตนเขา นะครับน่ารักมากน่ารักมาก เวลาอาจารย์จะทำบุญเนี่ยเวลาอาจารย์จะเปิดโรงทานเนี่ยอย่างอาจารย์กำลังสร้างอ่ากำลังสร้างไอ้ ศาลาที่จังหวัดพะเยาอย่างเงี้ย ผัวแกนะเป็นคนโอนนะ ผัวแกเนี่ยจากที่ไม่ไม่ทำบุญไม่ทำทานคือแกเป็นคนขาดศรัทธาในในพระในวัดคือสิ่งหนึ่งเนี่ยผัวเนี่ยแกเปิดใจกับเมียเลยนะว่า ไม่เชื่อพระ แกเลยไม่ทำบุญ แล้วแกเห็นเมียแกเนี่ยถูกหลอก ไปตามวัดวัดนี้สักพักหลวงพ่อก็มีเมีย สักพักหลวงพ่อก็หอบเงินออกจากวัด แกเลยด่าเมียแกเลยไม่เชื่อเมียแกก็เลยด่า ด่าเมียด่าเมียว่างมงาย แต่พอแกมาเห็นเมียจัดชุดชั้นใน และดูคลิปอาจารย์เนี่ย ดูแบบเวลากดเนี่ยเขาจะกดเข้าไปในช่องนะครับ แล้วก็กดเล่นทั้งหมด แล้วมันก็ไหลหมุนเวียนหมุนเวียนทุกคลิปทุกคลิปไปเรื่อย ตอนที่เขาแบบดูช่อง แล้วก็ดูซ้ำๆดูซ้ำๆเวลาอาจารย์ทอล์กธรรมะกับเล่าเรื่องผี ผัวก็เลย ใครเหรอ อาจารย์ฉัน สร้างวัดเก้าปีเก้าสิบล้าน แจกโรงทานใหญ่ทุกปี เนี่ยวันที่ยี่สิบแปดอาจารย์ยี่สิบแปดพฤษภาอาจารย์ก็จะแจกอีก แจกเงินเป็นล้านด้วย แล้วก็แจกเงินเณรด้วย รวมกันสองล้านบาท แจกข้าวสารต่างหากไม่รวมเงิน ผัวนี่อึ้ง มันมีคนอย่างนี้ด้วยเหรอ แล้วพักหลังเนี่ยผัวนี่เข้าห้องน้ำเนี่ยได้ยินเสียง เมียบอกว่าได้ยินเสียงอาจารย์ไลฟ์สด ได้ยินเสียงอาจารย์ไลฟ์สด ได้ไม่ใช่ได้ได้ยินเสียงอาจารย์ในคลิปนะ วันเสาร์อาทิตย์ เวลาเข้าห้องน้ำเปิดดูคลิปอาจารย์ ผัวเป็นคนโอนตังทุกอาทิตย์เข้าบัญชีวัด ทุกอาทิตย์ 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 น่ารักมากๆเลยนะครับ อาจารย์บอกว่าเนี่ย คืออาจารย์แบบ อาจารย์ happy แบบครอบครัวอย่างเงี้ย จากจากแทนที่เขาจะเลิกกันเนี่ย อาจารย์จะบอกว่าด้วยอานุภาพของหลวงปู่ทาบอะวัดกระบอกขึ้นพึ่งเนี่ย อาจารย์บอกเลยนะครับว่าทุกอย่างเนี่ยเปลี่ยนไป ทุกอย่างเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับโอ้น่ารักสุดๆเนี่ยเนี่ยเป็นครอบครัวตัวอย่างนะครับ ครอบครัวตัวอย่าง <laughs> เวลาอย่างเงี้ย เวลาเขาเวลาเขาติดขัดหรือเขาอยากขายของดีเนี่ยอาจารย์จะแนะนำเขาเลยนะครับ อาจารย์จะให้ความสำคัญคนที่ขยันเป็นพิเศษนะครับ คนที่ขยันทำบุญแล้ว คือชีวิตเขาเปลี่ยนอะชีวิตเขาเปลี่ยนทั้งครอบครัว โอ้ลูกนี่นะครับ เรียบร้อยเรียบร้อยจากดูเหมือนตุ๊ดเนี่ย เพราะว่าไปคบกับเพื่อนที่แบบ อ่า คือเขา คือพ่อแม่จะเลิกกัน เขาก็เลยหาที่พึ่งพาก็เลยไปเจอเป็นเพื่อน แล้วเพื่อนเนี่ยก็ชวนไปเล่นเป็นเชียร์ลีดเดอร์เพราะเขาหน้าตาดี ได้ได้หน้าตาดีตามพ่อ แต่พอเห็นพ่อแม่รักกันคือหยุดไม่เล่นกิจกรรมเลยนะครับ ไม่เล่น เพราะว่ากลัวเป็นตุ๊ด เออ นะครับ แต่ไม่ไม่ใช่ว่าเป็นตุ๊ดไม่ดีนะ แต่คือกลัวเขาจะเกินเลยไปกว่านี้นะครับ เออ นั่นแหละ เรื่องถัดไปนะครับ เรื่องถัดไป เป็นเรื่องของอีหนูเซล ขายประกัน ขายประกันโครงการนะเป็นโปรเจกต์นะครับ อ่า ประกัน ประกันโปรเจกต์บริษัททรัพย์สินอะไรเงี้ย สมมติว่าเขากำลังก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ย เขาต้องซื้อประกัน เผื่อไฟไหม้ เผื่อนู่นเผื่อนี่อะไรเงี้ย ก็จะได้เบิกเคลมได้ ขายยาก มาเจอโควิดสามนี่ลูกค้าไม่นัดเจอ ลูกค้าไม่ให้เจอ คือเครียดมากนะครับ เครียดมาก บริษัทตัดลบสวัสดิการ ขนาดอ่า manager เนี่ย คือไม่ให้รถประจำตำแหน่ง ให้ใช้รถตัวเอง แล้วก็มาเบิกค่าน้ำมันเอา ค่าเสื่อมตัดทิ้ง คือทุกคนรับทราบไม่งั้นหางานใหม่ คือทุกคนรับทราบว่ารถส่วนตัว แล้วเติมน้ำมันเอา อ่ะ โอเค ให้ไปต่อ อยู่ได้ไม่ได้ค่อยว่ากันแล้วค่อยลาออกเผื่อได้งานใหม่ และที่สำคัญระดับ manager คืออีหนูคนเนี้ยมันมาบ่นเรื่องหัวหน้ามันว่าหัวหน้าเอาแต่จิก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 หัวหน้าเนี่ยมามาสาย marketing business development ไม่ใช่ hard sale ปัญหาคือเขาจะไม่รู้ว่ามันกว่าที่ลูกค้าจะ accept แต่ละอันเนี่ย มันยาก condition มันเยอะ condition มันเยอะ เยอะมาก ลูกค้าชอบซื้อของถูก แต่ประกันเนี่ย cover cover ทุกอย่าง มันเครียด แล้วตัวตัวเซลล์เนี่ย sales sales เนี่ยมันตัดสินใจไม่ได้ บางทีลูกค้าอยากอยากให้ confirm ตรงนั้น เพื่อที่สรุปเนี่ยไป bid ไป declare เทียบกับเจ้าอื่น ไปเปรียบเทียบราคากับเจ้าอื่น option ที่ให้ไปนะ แต่เขาเป็นเขาเป็นเด็กเนี่ยเขาปิดไม่ได้ เครียด บ่นให้อาจารย์ฟังงุบงิบงุบงิบปะสีผึ้งนางกวักสักอันหนึ่งจะไม่ลืมพระคุณ ทุกอย่างนะครับ เรื่องโชคดีจะเข้ามา จะพูดง่ายปิยวาพูดง่ายปิยวาจา พูดปตุรสวาจา เนี่ย อันนี้นะครับก็ได้อันนี้ไปนะ เนี่ย ข้างหลังจะเป็นนางกวักแบบนี้นะ เฮ้ยมันง่าย มันง่าย อ่ะ ซื้อเพราะความเกรงใจอาจารย์นี่นะครับ ข้างหน้าเป็นสีผึ้งข้างหลังเป็นนางกวัก ซื้อเพราะความเกรงใจอาจารย์ มันไม่แพงหรอกครับ ซื้อไปองค์หนึ่ง ซื้อไปไม่รู้ถูกหวยหรือซวย บริษัท reorganize ค่ะอาจารย์ หนูช็อกก่อนค่ะ เดี๋ยวหนู เดี๋ยวเขาสรุปแล้ว เดี๋ยวหนูจะรายงานอาจารย์ ปรากฏว่าประชุมเสร็จปั๊บตอนเย็นไลน์มาหาอาจารย์ เขา reorganize ใหม่ระดับเซลล์ ไม่ว่า junior senior ให้มาถือของ account เอา account เอา account ไม่เกี่ยวกับ incentive นะ เอา account ของลูกน้องเนี่ย ไปดูแลด้วย กูจะใจดีหรือกูจะเสียใจ อ่ะ ไม่เป็นไร เพราะว่าเขาตัด incentive เป็น เป็น group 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 หัวหน้าหนูอยู่กรุ๊ปหนู หนูมีน้องอีกสองคน รวมกับหัวหน้ารวมเป็นสี่ ตัดยอดรวมกันช่วยกัน หนูคิดว่าเขาคือภาระค่ะ หนึ่ง เวลาไปหาลูกค้า account ของเขาก็คือของหนูนี่แหละ แต่หนูปิดไม่จบ อย่างแรกก่อนค่ะ หนูดิ้นตาย หนูเอา account ที่หนูปิดไม่จบ เพราะ หนูไม่เก่งภาษาอังกฤษ แม่งเอาฝรั่งเอาอินเดียเอาออสเตรีย มานั่งคุยกับกูเลยกูก็พูดไม่ได้ฝรั่งเดินหนีกูก็ไม่กล้าบอกหัวหน้า อย่างนั้นเลยหัวหน้ามาด้วย นั่งรถกันนะครับสลับรถกันอาทิตย์นี้นั่งรถลูกน้องอาทิตย์หน้านั่งรถหัวหน้าสลับกัน ไปหาลูกค้าสลับกัน สลับกันนั่งลงไปด้วยกัน เริ่มสนิทกันแต่ก็ไม่อยากสนิทมากมันจอมปลอม <laughs> กระแดงหัวหน้ากระแดงกระแดงหัวหน้าให้อาจารย์ฟังทุกอาทิตย์อะ อาจารย์คะ แม่งโคตร Amazing ตอนแรกเรียกหัวหน้ามันนะ อาจารย์คะหัวหน้ามันชอบช่วยหนูปิดยอดค่ะ ลูกค้าหนู ลูกค้าหนู เขาช่วยสรุป บางครั้งหนูเกรงใจลูกค้า หนูก็อยากโขกแรงๆโขกราคาแรงๆดอกโหดๆ หัวหน้าช่วยหนูปิดยอดแล้วหัวหน้าก็เป็น manager มันดูน่าเชื่อถือ โอ้เปี้ยมากเปี้ยมากอย่างผู้ดีอังกฤษมันจบอังกฤษนะคะอาจารย์ ช่วยหนูปิดยอด และ account ที่หนูไม่เคยได้มาก่อนเลย และหนูก็โยนให้เขาค่ะคือ จัดซื้อ จัดซื้อมันเป็นฝรั่ง แม่งเป็นอินเดียหนูฟังแม่งไม่รู้เรื่อง หนูพาหัวหน้าไปพูดกันเป็นต่อยหอยค่ะหนูนี่ลิงหลับเลยค่ะอาจารย์ แล้วที่สำคัญแม่ง Amazing มันยกหูโทรศัพท์ คุยกับ Headquarter ที่สิงคโปร์ที่ต่างประเทศ ที่เยอรมันที่ยุโรป มันยกหูโทรศัพท์ค่ะมันขอลดดอกเบี้ยนิดนึงเพื่อให้ได้โปรเจกต์ volume นี้ พูดเก่งมากอาจารย์พูดเก่งมากหนูหนูเพิ่งรู้ว่าเขาเก่ง เขาบอกว่าถ้าปล่อย account นี้ไปให้คู่แข่งเนี่ย you อ่ะจะเสีย you จะเสียเสียลูกค้าเสียความน่าเชื่อถือ ลูกค้าจะมองว่าหนูคุณน่ะเอาแต่ได้ ไม่รู้จักเสีย หนูฟังเนี่ยแบบเฮ้ย กล้าพูดกับ ผู้บังคับบัญชาตัวเองอะประมาณเนี้ย คือเขาเป็นคนแรงเขาเป็นคนตรงอะหัวหน้าของอีหนูเนี่ย ผู้ใหญ่อนุมัติ ลดดอกให้ขายโปรเจกต์ ขายโปรเจกต์ ขายประกันให้โปรเจกต์เนี่ยลูกค้า เชื่อไหมครับ คือ โอ้แม่ง Amazing มาก ยอดไตรมาสหนึ่งเนี่ยยอดไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ย บริษัทอื่นตายสนิทแต่บริษัทนี้เนี่ย รอดตาย ทีมเซลล์เนี้ยมี incentive อะครับ ที่สำคัญนะครับที่สำคัญ บริษัท เช่ารถให้ เฉพาะทีมเนี้ย ทีมเดียว เป็นมินิแวน เป็นรถตู้แบบเหมือนอันพาดอะแต่เป็นปีเก่านะ ขับไปด้วยกัน หัวหน้า manager ไม่ได้ขับรถคนเดียว นั่งไปด้วยกันเป็นทีมเป็นทีมเป็นทีม กลมเกลียวตอนเย็นจกส้มตำ ก่อนกลับบ้านหมูทอดไก่ทอดก่อนกลับบ้าน ทีมอื่นเป็นยังไงไม่รู้แต่ทีมกูสตอง พามาดูดวงบ้านอาจารย์ นี่อาจารย์กู นี่อาจารย์เจของกู พาหัวหน้าหัวหน้า เป็นคนขี้เหนียวนะครับเพราะว่าแกเป็นสาวโสดว่าแม่แกป่วย แกก็เลยขี้เหนียวแบบแกไม่เคยแกไม่เคยเปิดใจเรื่องทำบุญแกมาเจออาจารย์เนี่ยตอนเที่ยงเนี่ยแกดูเห็นคนดูดวงไลฟ์สดแกไม่ดูนะแกแกนั่งฟัง แต่ที่แกนั่งตั้งใจฟังคือทอล์กธรรมะ สาเหตุอย่างหนึ่งนะครับที่อาจารย์เรื่องทอล์กธรรมะเนี่ยจากแบบ ทุ่มอ่าห้าโมงทุ่มหนึ่งขึ้นมาสองทุ่มหรือสองทุ่มเศษเนี่ย เพื่อให้คนทำงานเนี่ยที่เลิกประมาณทุ่มหนึ่งเนี่ย พอกลับถึงบ้านมันใช้เวลาประมาณสี่ห้านาทีหรือหนึ่งหนึ่งชั่วโมงได้มีโอกาสนั่งฟังทอล์กธรรมะของอาจารย์ เพราะเวลาอาจารย์พูดทุกเย็นวันจันทร์เนี่ย มันทำให้ชีวิตคนเราเนี่ยเปลี่ยนมุมมองได้หลายคนเยอะมากนะครับวันนี้อนุโม สาธุธรรมสาธุพุทธคุณ ของสีผึ้งหลวงปู่ทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่งทำให้คนหลายคนได้หันมา ทำบุญทำทานอีกครั้ง อนุโมทนาบุญนะครับสนใจ inbox กันมานะครับสวัสดีครับ